เดี๋ยวดูภาษาให้
อ่ะ
ถ้าแต่ในสุด
สวัสดีทุกคนนี่ก็อะไรนะเซฮินี่เนาะ
เดี๋ยวนี้
สิ่งนี้
เราจะคั่วเซฮินี่ทุกคนดูกระทะเรานะครับ
มันกินได้แล้ว
กระทะเราเป็นขนาดนี้ใช่ไหม มันเป็นศิลปะใช่ไหมกระทะเนี่ย
แต่ว่าศิลปะเออ
ใช่ไหม
ศิลปะ
นี่ถ้ารู้สึกในปากก้มันจะแตกนะ
โอเคทุกคนนี่นะครับเราเวลา
แต่เรากินได้แล้ว
เดี๋ยวมันต้องคั่วไปสุกๆหมดมั้ยล่ะเอาตัวยังไม่แตกเลยน่ะ
ถ้าแต่นี่
ใช่ไหม
แต่
เป็นยังไง ให้ทุกคน เซฮินี่
มันแตกมันสุดแล้วพี่
ฮะ
อย่างนี้มันสุด
ถ้ามันสุกเนี่ยมันจะแตกนะทุกคนนี่ใช่ไหม
ถ้ามันสูนแต่
แต่น้อย
นี่มันแตก
น้อยนะเนี่ย
คุยมาดูมามันไม่แตกเลยนะ โอเคทุกคนนี่เซฮินี่
มาแต่เรากินได้แล้วล่ะถ้าแต่เรากินได้
มันจะเมา
มันจะไหม้เหรอเนี่ยฝั่งนี้ไม่คั่วเลยเนี่ยฝั่งนี้นะ โอ้ นี่ทุกคนเซฮินี่
นี่อยู่ว่าเสียเกาะ
ฮะ
ก็ศีรษะ มาเกาะน้อยมาเกาะน้อย
ก่อนน้อย
มะกอกน้อย
มาเกาะน้อย
มะกอกน้อย
ถ้าสีนี้
เซฮินี่หรือมะกอกน้อย
มาเกาะน้อย
ได้ว่าสุกินี้
ได้ว่าสีนี้ นี่ก็มาเกาะน้อย
มาก่อนใหญ่เนี่ย
มาเกาะใหญ่มัน
มะกอกใหญ่ก็ อะไรนะเซกอเซกอนั่นเหรอ
เสียก็ก่อนดี
เซกอเซกอ
ก่อนว่า
ลูกใหญ่ๆทองงอนะเนาะ
ก่อนมือก่อนงอนี่แหละ
เหมือนงอเลยลูกทองงอเลยอ่ะทุกคน
งอสูบล้อเนี่ย
ฮะ
สูบล้อเนี่ย
ดูกระทะเรากระทะเรามีศิลปะดูเป็นศิลปะทุกคนนะ
เอามือนี่ศิลปะเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ นี่ดูอันนี้ไม้พายแล้วเลยเนี่ย
ไม่พันแล้วนี่
โต
ก็ศิลปะเหมือนกัน
สุกยังเนี่ย
สูบแล้วเนี่ย
สุกออกได้ยังออกดิ
เอานี่เอาใส่แล้วนี่
อ๋อ
ที่กระโดดที่กระโดดเอากระโดดเอาที่กระโดด เอาเนี่ยเอากระโดด ปลอกกระทุบ ถึงนี่แล้วตายละซุปละเอาเราก็จะกระโดดนี่
เสียนี่เหรอ มีความแซ่บก็ไฟเข้าไปเนี่ย
เอาสักนิด
นี่ทุกคน มันจะแตกงี้เนาะ
ไม่แล้วนะ
ได้ไหมแล้วนะก็ไหม้แล้วนะ
นั่น
นี่มันเป็นอย่างนี้ทุกคน
มาเลยครับ
มันจะแตก
ถ้าเขาเนี่ยเอามือนี่เอานี้ใช้กัน
ทำอะไรเนี่ย
ทำนี้กัน
ทำนี่เหรอทำนี่เหรอ
นี่อ๋อแล้ว
โอ้มันแตกโอ้ ผมปัญญาเนี่ยผมไม่รู้นะเนี่ย
แต่แล้วเนี่ย
อย่าโอ้มันทำอย่างนี้เอง โอ้อันนี้กด
ใช้อย่างนี้
โอ้ใช้นี่กดออกทุกคนไม่ต้องแกะ แน่นอนจริงอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ทุกคนในขาวๆดู ถ้ากดแล้วมันจะกินง่ายเนาะ
กินง่ายกัน
ลีละ20 บาท ลีละ20 30
นี่ทุกคน อาหารว่างเนี่ยอาหารว่างเนี่ย อาหารว่าง ใช่ไหม ซื้อแค่นี้นี่ทุกคนนี่มันจะเป็นขาวๆนี่ทุกคนอร่อยนะเนี่ย
อ้าวอร่อยอ่ะอีอร่อยอ่ะเอาทีละ
อร่อยเนาะ
ไม่แข็งไม่แข็ง
อร่อยป่ะเนาะ
อร่อยพี่
ลองชิมดิ
นี่นี่นี่
อร่อยอร่อย
นี่นี่ อร่อยนะทุกคนนี่นี่
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยเดี๋ยวเก็บเม็ดขาวๆให้
เนี่ยพอไปใช้ดิ
ใช่ไหม นี่นี่นี่เดี๋ยวเก็บเม็ดขาวให้มันร้อนอยู่นะ
อร่อยถ้าร้อนเอามือเอานี่กะ ถ้าร้อนเนี่ย
นี่นี่ทุกคน
แล้ว
มันด้วยทุกคนนี่ใส่เข้าไปป่าแล้วด้วยนี่
ถ้าก็มือใช่ไหม
อืม
อร่อยอร่อย มันเอาไม่ค่อยหวานนะแค่มันมาหมดแล้วอร่อยนะ
มัน
มา
มัน
ไม่หวานก็มา
มันอร่อยกินมันอร่อยมัน
ไม่รู้อธิบายไม่ได้
ฮะ
อร่อย
กินอันนี้กะที่ขาวๆนี่ไงเอา ขาวๆนี่
อร่อยอ่ะ
นี่พี่ ใส่เข้าไปป่าเลยใส่ขั้วเลย
นี่ทุกคนอย่างเงี้ยแหละ ขาวๆแล้วมันมากเลยกินเยอะมันก็เมานะมันจำได้อยู่
เออ เขาไม่เมา
แต่ต้นเนาะ
ไม่เมา
ใส่คู่เลยใส่คู่เลยมันจะ
วันนี้ดิวันนี้เอาดิ
รู้ รสชาติดีพี่
มันจะเอาไปเลย
ใส่หมดเลย
เอารสชาติดี
มันจะรู้รสชาติดีในคนแท้ นี่ใส่หมดเลยนะทุกคน
นี่นะทุกคนนะ
มันจะมีรสชาติถ้าใส่หลายเม็ดเลยนะ ใส่ให้หมดเลยอ่ะ อยากเข้าไปให้หมดเลยกินให้หมดเลย
นี่เหรอ
รสชาติมันจะ
มัน
เมานะ ไม่เมา
เป็นไง
อร่อยทุกคนอร่อยใช่ได้ใช่ได้
นี่กับเขาเนี่ยนะ
แต่ถ้าทำไม่ควรนี่มันไม่ค่อยมีรส
นี่ทุกคน สีมันก็จะนวลๆเนาะ
นี่สีขาวๆร้นน้ำนม
ขาวๆเนี่ยมันจะมันมากทุกคนเอ้ย กิน กินยังไงมันไม่รู้จะเบื่อ
กินได้ทั้งวัน
นี่นะทั้งวันอ่ะ
ไม่อิ่มนะเนี่ยกินได้ทั้งวัน
มันแตกทุกคนแตก
ก็อีวะ
ไม่มันแตกๆเนี่ย อันที่ไม่แตกอาจจะเน่าอาจจะฝ่อทุกคน
ใช่ นิ้วฟอ
อันนี้เอาต่ออะไรไปเนี่ย
เนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกคนเนี่ย
อ๋อ
เซลนี่
สิคนนี้
มะกอกน้อย
มาก่อนน้อย
เนาะ
ก่อน
คือเกาลัดจิ๋วนี่มันได้ไหม
ก็เริ่มมาก่อนน้อยนี่
ฮะ
ฮะ
เกาลัดมันเป็นเกาลัดจิ๋วใช่ไหมได้ไหม
อืม
ไม่ได้เนาะ
นี่พี่เป็นดันมือพี่เก็บไว้ดันมือ
ดูนะ
ตอนที่มันเสี้ยนอะ
ฮะ ก็มัน
เดี๋ยวนี้เนี่ย
ทุกคน ยิ่งกินยิ่งแซ่บเลยทุกคน
กินไม่หมดเลย
อร่อยอ่ะ
มันเยอะเกินนั่นเนี่ย
เนี่ยอร่อยอ่ะ
เมื่อกี้นะก็ซอย
ยิ่งกินยิ่งมันเลย
อีเป็นไม่ออกนะเยอะ
คลาสสิกมากดูดิ
อีบ่ออกดีอี
ที่ใส่ก็คลาสสิก
ถ้าบ้านเหมือนออกอย่างนี้ไก่
ได้เหรอ
เขาเอาเปลือกออกนะพี่
ฮะ
เขาเอาเปลือกออก
เพื่อเอาหมดเลย
เอาเปลือกก่อนใช่ไหม
เออ
ออกก่อนเปลือก
โอ้โหแตกเยอะทุกคนทำนี้มันจะกระทบเปลือกออก
ตอบ
เราไม่ต้องไปใช้มือแกะออกทุกคนมันจะง่าย นี่ใช้เขียงนี่กดทุกคน ใช้เขียงกดลงเลยนี่
เห็นไหม
นี่ นี่
ไหนมันจะมา
นี่เอา
นี่
ไปกินงอให้ใครนี่
นี่เพียบ
เอาเนาะ
นี่สีขาวๆนี่
เรื่อยๆเพียด
โอ้ย สีนี่
<laughs> อ่ะใช้สมองนี่กะ
สวยเนาะ
ฮะ
สวยเนาะ
นี่ทุกคน
就เอาไอ้ไหนเอาเบื่อนี่เอาจะเอาเบื่อฮะ